One Night Stand คืนเดียวเปลี่ยนชีวิต ตอนที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของความผิดพลาด ในหมู่บ้านเล็กที่เงียบสงบหญิงสาวชื่อมะลิ เติบโตมาอย่างเรียบง่ายและขยันทำงานในไร่นาของครอบครัว แต่หลังจากการสูญเสียแม่ไปเมื่อปีที่แล้ว เธอรู้สึกโดดเดี่ยวและเหงาอย่างลึกซึ้ง คืนหนึ่งมะลิถูกชวนไปงานเลี้ยงเล็กเมืองไกลเทงที่จัดโดยเพื่อนสนิท เธอตัดสินใจไปเพื่อคลายเหื่ยวและหลีกหนีจากความกดดันในชีวิต ที่นั่นเองเธอได้พบกับกวิน ชายหนุ่มจากกรุงเทพที่เดินทางมาทำธุรกิจกวินดูเป็นคนอุ่นและให้ความสนใจในตัวเธอเป็นพิเศษ เมื่อแอลกอฮอล์และบรรยากาศพาไปทั้งสองคนตกอยู่ในห้วงอารมณ์ และเผลอมีความสัมพันธ์กัน ในคืนนั้นเช้าวันรุ่งขึ้น กวินหายไปพร้อมกับคำสัญญาที่ว่างเปล่าทิ้งไว้ เพียงความรู้สึกผิดและความสับสนในใจของมะลิหนึ่งเดือนผ่านไป มะลิเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในร่างกายและในที่สุด เธอก็พบว่าตัวเองตั้งครรภ์ ปกปิดมะลินั่งมองผลตัวตั้งครรภ์ในมือด้วยความตกใจ เธอไม่เคยคิดเลยว่าความสัมเพียงคืนเดียวจะนำมาซึ่งชีวิตใหม่ในท้องของเธอ เราจะทำยังไงดี มะลิพูดกับตัวเองน้ำตาไหลอาบแก้มเธอตัดสินใจเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ไม่กล้าบอกพ่อและคนในหมู่บ้าน เพราะกลัวถูกนินทาและดูถูกว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีมะลิเลิกหางานเสริมเพื่อเก็บเงินเลี้ยงลูกในอนาคต เธอทำงานไร่ตอนกลางวันและยาส่งให้ร้านในเมืองตอนกลางคืน ร่างกายที่เหนื่อยล้า แต่เธอก็ต้องอดทนเพื่อลูกในท้องของกวินสามเดือนผ่านไปมะลิเริ่มมีอาการแพ้ท้องหนัก แต่เธอก็ยังคงทำงานอย่างหนัก วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังขายพืชผักในตลาดเล็กของหมู่บ้านมะลิ เสียงทุ้มคุ้นหูดังขึ้นมะลิหันไปมองด้วยความตกใจ กวินยืนอยู่ตรงหน้าเธอ พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสน ทำไมเธอถึงดูซูบลงขนาดนี้ กวินถามด้วยความเป็นห่วงมะลิพยายามหลบสายตาและเดินหนีแต่กวินกลับคว้ามือเธอไว้กำลังปิดบังอะไรฉันอยู่หรือเปล่า มะลิลังเล ไม่รู้จะบอกความจริงดีไหม ความจริงที่ถูกเปิดเผย ในที่สุดมะลิก็ตัดสินใจบอกความจริงกับกวิน ฉัน ฉันท้องลูกของคุณ มะลิพูดเสียงสั่นกวินตกตะลึง รู้สึกผิดและสับสนในเวลาเดียวกัน เขาไม่เคยคิดว่าความสัมพันธ์คืนนั้น จะทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งต้องเปลี่ยนไปขนาดนี้มะลิ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเธอ กวินพูดด้วยความจริงใจ แต่มะลิกลับตอบด้วยน้ำตา ขอโทษมันไม่พอหรอกค่ะ ฉันต้องสู้คนเดียวมาตลอดหลายเดือน คุณรู้ไหมว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน ตอนที่ห้า ทางเลือกที่เจ็บปวดกวินพยายามขอรับผิดชอบและย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านเพื่อดูแลมาลีแต่ครอบครัวของเขาในกรุงเทพกลับไม่ยอมรับมาลีและเด็กในท้อง ลูกต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่เหมาะสม ไม่ใช่ผู้หญิงชาวบ้านแบบนี้ แม่ของกวินพูดด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม กวินต้องเลือกระหว่างครอบครัวและความรับผิดชอบที่เขามีต่อลูกในท้อง ทางเลือกที่ขัดแย้ง กวินพยายามเกลี้ยกล่อมครอบครัวให้ยอมรับมาลีแต่แม่ของเขายังคงต่อต้านอย่างหนัก ถ้าลูกเลือกผู้หญิงคนนี้ ลูกก็จะไม่ได้อะไรจากครอบครัวนี้อีก กวินเจ็บปวดที่ต้องเลือกระหว่างความรักและครอบครัวที่เลี้ยงดูมาเขาเริ่มสับสนและลังเลที่จะอยู่เคียงข้างมาลีในขณะเดียวกันมาลีก็เริ่มรู้สึกว่ากวินอาจจะไม่พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อเธอและลูกจริง การปราตัวของชายอีกคนในช่วงที่มาลีกำลังสับสนและเจ็บปวด นัทชายหนุ่มในหมู่บ้านที่แอบรักมาลีมานานก็เข้ามาให้กำลังใจและดูแลเธออย่างใกล้ชิด ไม่ว่าลูกในท้องจะเป็นลูกของใคร แต่ฉันพร้อมจะดูแลเธอและเด็กคนนั้น นัทพูดอย่างจริงใจมาลีรู้สึกถึงความอบอุ่นและปลอดภัยที่นัทมอบให้แต่ในใจเธอก็ยังคงมีความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะตัดใจจากกวิน ตอนที่แปด กวินเริ่มรู้สึกถึงการสูญเสีย เมื่อกวินเห็นมะลิใกล้ชิดกับนัทมากขึ้น เขาเริ่มรู้สึกถึงความหึงหวงและกลัวที่จะเสียเธอไป เธอจะปล่อยให้ผู้ชายคนอื่นมาดูแลลูกของเราแทนฉันเหรอ กวินถามด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด แล้วคุณเคยเลือกฉันกับลูกจริงไก่ไหมล่ะมะลิตอบกลับด้วยน้ำตา กวินเริ่มตระหนักถึงความรักที่เขามีต่อมะลิและตัดสินใจต่อสู้เพื่อเธออย่างจริงจัง การเผชิญหน้ากับครอบครัวกวิน กวินพามะลิไปพ่อของเขา ซึ่งเป็นคนที่เห็นใจในสิ่งที่กวินเลือก บางครั้งความรักมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าลูกมั่นใจในสิ่งที่ทำพ่อก็จะสนับสนุน พ่อของกวินพูดในขณะเดียวกัน แม่ของกวินยังคงกีดกันและดูถูกมะลี แต่เมื่อเห็นมะลียอมก้มหน้าก้มตาอดทนและไม่เคยร้องขออะไรจากกวินเลย เธอก็เริ่มเห็นถึงความเสียสละของมะลี ความรักที่เลือกไม่ได้มะลีเริ่มรู้สึกสับสนระหว่างความรักที่เคยมีให้กวิน และความอบอุ่นที่นัทมอบให้เธอ ฉันไม่ได้อยากให้เธอเลือกฉันเพราะลูก แต่เพราะเธอรักฉันจริง กวินพูด แต่นัทก็เป็นคนที่อยู่ข้างฉันในวันที่ฉันอ่อนแอที่สุด มะลิพูด วันที่ลูกลืมตาดูโลก ในวันที่มะลิคลอดลูกกวินและนัทต่างอยู่ข้างเตียงเธอ พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก เมื่อเด็กน้อยส่งเสียงร้องครั้งแรกมะลิมองหน้าลูกและตัดสินใจว่า ปล่อยให้เป็นจุดไคลแม็กซ์ตอนนั้นไป การปรากฏตัวของผู้หญิงอีกคน ในวันที่มะลิคลอดลูกกวินรีบมาถึงโรงพยาบาลพร้อมกับดอกไม้ในมือ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกตกตะลึง คือหญิงสาวในชุดหรูหราที่เดินตามหลังกวินเข้ามา กวิน นี่ใครคะมะลิถามด้วยน้ำเสียงสั่น นี่พิมพ์แฟนของฉัน กวินตอบด้วยสีหน้ารู้สึกผิดมะลิแทบล้มทั้งยืน เธอไม่เคยรู้เลยว่ากวินมีผู้หญิงอีกคนอยู่แล้ว และที่เจ็บปวดที่สุด คือผู้หญิงคนนั้นกำลังจะหมั้นกับกวินในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ตอนที่สิบสามความเจ็บปวดที่ต้องกล้ำกลืน หลังจากคลอดลูกมะลิพยายามตัดขาดจากกวิน และปฏิเสธไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตลูก แต่กวินกลับไม่ยอมง่ายๆนี่คือลูกของฉัน ฉันมีสิทธิ์ดูแลเขา ในขณะเดียวกันนัทก็ยังคอยอยู่ข้างๆมะลิ แต่หัวใจของมะลิกลับเต็มไปด้วยบาดแผลและความสับสน ตอนที่สิบสี่ พิมพ์เริ่มสงสัยพิมพ์เริ่มสังเกตถึงพฤติกรรมแปลกๆของกวินที่คอยแอบไปหามะลิและลูกบ่อยครั้ง กวิน เธอมีอะไรปิดบังฉันอยู่ใช่ไหม พิมพ์ถามด้วยน้ำตากวินไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไป และตัดสินใจบอกความจริงกับพิมพ์ ฉันทำมะลิท้องและลูกคนนั้นเป็นลูกของฉัน พิมพ์ช็อกและรู้สึกเหมือนถูกหักหลังอย่างรุนแรง ตอนที่การแก้แค้นของพิมพ์ พิมพ์ไม่ยอมปล่อยให้มะลิมาแย่งคนรักของเธอง่ายๆ เธอเริ่มใช้เส้นสายของครอบครัวที่มีอิทธิพลในเมือง บีบให้เจ้าของที่ดินในหมู่บ้านไล่มะลิออกจากไร่ที่เธออาศัยอยู่ เธอคิดว่าคนจนอย่างเธอจะเอาชนะฉันได้น่ะหรอ พิมพ์พูดอย่างเย้ยหยันมะลิถูกกดดันจากทุกทาง จนต้องเก็บข้าวของออกจากบ้าน พร้อมกับลูกน้อยในอ้อมแขนตอนที่สิบหก กวินเริ่มต่อต้านครอบครัวตัวเอง เมื่อกวินรู้ว่าพิมพ์เป็นคนอยู่เบื้องหลังการกลั่นแกล้งมะลิ เขาเริ่มหมดความอดทนและตัดสินใจทิ้งทุกอย่างเพื่อมะลิและลูก ถ้าผมต้องเสียครอบครัวและอนาคตเพื่อผู้หญิงคนนี้ ผมก็ยอม กวินประกาศต่อหน้าพ่อแม่และพิมพ์ตอนที่สิบเจ็ดนัทเปิดเผยความลับของตัวเองในขณะที่กวินพยายามจะกลับมาขอโอกาสจากมะลิ นัทกลับเปิดเผยเผยความลับที่เขาเก็บไว้นานมะลิ ฉันไม่ได้รักเธอแค่ในฐานะเพื่อน แต่ฉันรักเธอมาตลอด มะลิเริ่มสับสนระหว่างผู้ชายสองคน คนหนึ่งคือพ่อของลูก ส่วนอีกคนคือคนที่อยู่เคียงข้างเธอในวันที่เธออ่อนแอที่สุด ตอนที่สิบแปดการตัดสินใจของมะลิ มะลิเลือกที่จะอยู่เพื่อลูกและปฏิเสธกวิน คุณเลือกฉันช้าไปแล้ว หัวใจของฉันมันพังไปนานแล้ว เธอยอมรับความรู้สึกของนัทและเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเขาอย่างเรียบง่ายในหมู่บ้าน ตอนที่สิบเก้ากวินตกอยู่ในความมืดมิด หลังจากเสียมาลิไป กวินเริ่มติดหลาและใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมาย พิมพ์ที่เคยรักก็ละทิ้งเขาไป เพราะมองว่ากวินเป็นคนล้มเหลว ฉันมันโง่ที่ปล่อยให้เธอหลุดมือไป กวินพบตัวเองอย่างสิ้นหวัง ตอนที่ยี่สิบจุดจบที่ไม่อาจย้อนกลับ หลายปีผ่านไป มาลีแต่งงานกับนัทและลูกชายเติบโตอย่างอบอุ่น ส่วนกวินกลับอยู่ในความโดดเดี่ยวและสิ้นหวังในคืนหนึ่ง กวินขับรถด้วยความเมาและประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ตอนที่ยี่สิบเอ็ดบทสรุปของชีวิต มาลีรู้ข่าวการจากไปของกวินเธอพาลูกไปยืนหน้าหลุมศพของเขา และพูดด้วยน้ำตา ฉันไม่เคยเกลียดคุณคุณเป็นคนที่ปล่อยมือฉันเอง ปล่อยให้เรื่องราวค่อยบีบหัวใจและซับซ้อนขึ้นเรื่อย ความจริงที่ถูกปิดบัง กิจเด็กชายวัยสิบห้าปี เติบโตมาในหมู่บ้านเล็ก ท่ามกลางความรักและความอบอุ่นจากมะลิและนัทที่เลี้ยงดูเขาเสมือนลูกแท้ แต่ในใจลึกกิจกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างที่แม่กำลังปิดบังเขาอยู่ พ่อครับ ทำไมผมถึงหน้าไม่เหมือนพ่อเลย กิจถามนัทด้วยความสงสัย นัทถึงกับชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลูกไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าความจริงเป็นยังไง แค่รู้ว่าพ่อรักลูกมากก็พอแล้ว แต่คำตอบนั้นกลับยิ่งทำให้กิจรู้สึกค้างคาใจ ตอนที่อิสซามการค้นหาความจริง กริตเริ่มสืบหาความจริงจากคนในหมู่บ้าน และได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับกวิน ชายหนุ่มจากเมืองที่เคยทำให้มะลิท้องและทิ้งเธอไปกริตตัดสินใจเดินทางเข้าไปในเมือง เพื่อตามหาข้อมูลเกี่ยวกับกวิน เขาได้พบกับเพื่อนเก่าของกวินที่เล่าให้ฟังว่ากวินรักแม่ของเธอมาก แต่เขาเลือกผิดและสูญเสียทุกอย่างจนสุดท้ายเขาก็ตายไป เพราะไม่สามารถลืมแม่ของเธอได้ คิดรู้สึกช็อกและเจ็บปวด การเผชิญหน้ากับมะลิกฤตกลับมาหามะลิและถามด้วยน้ำตา แม่ทำไมแม่ถึงไม่บอกผมว่าพ่อแท้ของผมคือใคร มะลิน้ำตาคลอเบ้า แม่แค่ไม่อยากให้ลูกเจ็บปวดเหมือนที่แม่เคยเจอ กฤตรู้สึกสับสน และเจ็บปวดที่ถูกปิดบังความจริงมาตลอด ตอนที่สิบห้า ทางเลือกของกฤตกฤตเริ่มรู้สึกเกลียดกวินที่ทอดทิ้งแม่ของเขา แต่เมื่อเขาได้รู้ว่ากวินเคยพยายามกลับมารับผิดชอบ แต่ถูกครอบครัวกีดกันกฤตเริ่มเข้าใจความจริงอีกด้าน บางครั้งความผิดพลาดก็ไม่ได้เกิดจากคนเดียวกฤตพูดกับตัวเอง ตอนที่สิบหก การให้อภัยที่ปลายทางกฤตตัดสินใจพาแม่ไปยืนหน้าหลุมศพของกวิน แม่ เราจะให้อภัยเขาได้ไหม เออลิดน้ำตาไหล แม่ให้อภัยเขาตั้งนานแล้ว แต่แม่ไม่เคยให้อภัยตัวเองที่ทำให้ลูกเกิดมาโดยมีพ่อ กิดสวมกอดมาลิดแน่น แม่ไม่ต้องโทษตัวเอง ผมภูมิใจที่เกิดมาเป็นลูกแม่ ตอนที่สวาเรตการเริ่มต้นใหม่ หลังจากที่กิดยอมรับอดีตได้เขาตัดสินใจเปลี่ยนแซ่เป็นกิดกวิน เพื่อต่อเติมสิ่งที่ขาดหายไปของพ่อ ในขณะที่มาลีก็เริ่มเปิดใจให้กับนัทอย่างเต็มที่ ตอนที่ ยี่สิบแปด เงามืดจากอดีตกลับมาอีกครั้ง แต่ในขณะที่ชีวิตของกริดกำลังจะสงบสุข พิมพ์อดีตคู่หมั้นของกวินกลับปรากฏขึ้นอีกครั้ง แกเป็นลูกของไอ้กวินใช่ไหม งั้นฉันจะทำให้แกต้องเจ็บปวดเหมือนที่แม่เคยทำให้ฉันเสียทุกอย่างไป พิมพ์วางแผนทำลายชื่อเสียงของคริสในโรงเรียน และขุดคุยอดีตของมาลีมาเปิดเผยในโซเชียล ตอนที่ ยี่สิบเก้า กับดักในเงามืด พิมพ์เริ่มใช้โซเชียลมีเดียปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับกิจว่าเป็นลูกนอกสมรส และเกิดความผิดพลาดของแม่ที่หลอกผู้ชายรวยกฤตถูกเพื่อนในโรงเรียนล้อเลียนและถูกกลั่นแกล้งอย่างหนัก จนเริ่มเก็บตัวและไม่กล้าพูดคุยกับใคร แกมันเป็นแค่ลูกที่พ่อไม่ต้องการ คำพูดเหล่านั้นกรีดลึกลงในใจของกิต ตอนที่สามสิบมะลิที่ต้องปกป้องลูกอีกครั้ง มะลิเห็นสภาพของลูกชายที่คอยหมดกำลังใจ เธอจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับพิมพ์ คุณจะทำร้ายฉันก็ได้ แต่ทำไมทำร้ายลูกฉันด้วย พิมพ์ยิ้มเย้ยยัน ก็เพราะลูกของเธอทำให้ฉันเสียผู้ชายที่ฉันรักไป มะลิรู้ดีว่าพิมพ์เต็มไปด้วยความแค้นที่ไม่เคยจางหาย ตอนที่สเมธกฤตเริ่มเปลี่ยนไป กฤตเริ่มหันไปคบกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดี และเริ่มใช้ความรุนแรงเพื่อปกป้องตัวเอง ณัฐพยายามเข้าไปเตือน แต่กฤตกลับผลักเขาออกไป คุณไม่ใช่พ่อแท้ของผม อย่ามาสั่งสอนผม ณัฐเจ็บปวดกับคำพูดนั้น แต่มะลิขอร้องให้ณัฐอดทน ตอนที่สามสิบสอง ความจริงที่ถูกเปิดเผยกฤตตัดสินใจไปค้นหาหลักฐานในห้องเก็บของของมะลิ และพบจดหมายฉบับสุดท้ายที่กวินเคยเขียนถึงมะลิก่อนที่เขาจะเสียชีวิตมะลิ ฉันขอโทษที่เลือกเธอช้าเกินไป ฉันรักเธอเสมอ และรักลูกของเรา ถึงแม้ฉันจะไม่มีโอกาสได้อยู่เคียงข้างเขา คิดน้ำตาไหล เขาเพิ่งตระหนักว่าพ่อแท้ๆของเขาไม่ได้ทอดทิ้ง แต่กลับถูกพรากไปด้วยชะตากรรมและความแค้นของพิมพ์ ตอนที่สาวสาวเกมจิตวิทยาที่ร้ายกาจ พิมพ์รู้ว่ากฤตเริ่มค้นหาความจริง จึงส่งคนไปข่มขู่มะลิให้เงียบ ถ้าเธอบอกความจริงทั้งหมดกับลูก ฉันจะทำให้ชีวิตลูกเธอพังยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ มะลิถูกบีบคั้นจนแทบจะเสียสติ ตอนที่สามสี่กฤตหันไปพึ่งความมืด ด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชังกฤตเริ่มเข้าหาแก๊งทวงหนี้ในเมือง และขอให้พวกเขาช่วยสั่งสอนพิมพ์ผมไม่สนว่าคุณจะใช้วิธีไหน ผมต้องการให้ผู้หญิงคนนั้นหายไปจากชีวิตแม่ผม ตอนที่สามสมัย กับดักที่ย้อนกลับมา พิมพ์รู้ทันแผนของกฤตและจ้างนักสืบสะกดรอยตามกฤตทุกฝีก้าว จนกระทั่งคืนหนึ่งกฤตถูกนักเลงของพิมพ์จับตัวและถูกซ้อมอย่างหนัก อยากเล่นเกมจิตวิทยากับฉันเหรอ แกมันเด็กน้อยก้อยขึ้นไป พิมพ์พูดด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น ตอนที่เฮก นาเสียสละเพื่อกฤตนาเสี่ยงชีวิตไปช่วยกฤตจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ทำไมคุณต้องช่วยผม ในเมื่อผมไม่ใช่ลูกคุณกฤตถามทั้งน้ำตา นาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เพราะฉันรักแม่ของเธอ และฉันรักเธอเหมือนลูกแท้ของฉันกฤตเริ่มสำนึกและรู้สึกถึงความรักที่แท้จริงที่นัทมีให้ให้การล่มสลายของพิมพ์ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยผ่านหลักฐานในอดีต พิมพ์ถูกเปิดโปงว่าเป็นผู้ที่บงการทำลายชีวิตของกวินและมาลีมาตลอด ครอบครัวของพิมพ์ตัดขาดเธอ และพิมพ์ต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว และความเกลียดชังจากคนรอบข้าง ตอนที่สามสิบแปดการให้อภัยที่แท้จริง กิจเดินไปหาพิมพ์ที่อยู่ในสภาพจิตใจย่ำแย่ ผมไม่เกลียดคุณแล้ว เพราะถ้าผมเกลียดคุณ ผมก็จะไม่ต่างอะไรจากคุณ คำพูดนั้นทำให้พิมพ์น้ำตาไหล และเริ่มรู้สึกถึงความผิดบาปที่เธอเคยทำ ตอนที่สามเสนอเก้า การเริ่มต้นใหม่ของกริตกริตกลับมาใช้ชีวิตปกติและตั้งใจเรียนเพื่อสร้างอนาคตให้แม่มะลิและนัทตัดสินใจแต่งงานกันในที่สุด หลังจากผ่านความเจ็บปวดมายาวนาน ตอนที่ สี่สิบ ปริศนาที่เหลืออยู่ ในขณะที่กิจคิดว่าทุกอย่างจบลง เขากลับได้รับจดหมายปริศนาจากชายคนหนึ่งที่อ้างว่า ฉันคือเพื่อนสนิทของควิน และฉันรู้ว่าความตายของเขาไม่ใช่อุบัติเหตุ เรื่องเดียวเปลี่ยนชีวิต ตอนที่สี่สิบเอ็ดจดหมายปริศนาสดนายมืนดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดระแวง ถ้าการตายของพ่อไม่ใช่อุบัติเหตุและมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาตัดสินใจไม่บอกมะลิเพราะไม่อยากให้แม่ต้องเจ็บปวดอีก กฤตเดินทางไปตามที่อยู่ในจดหมาย และได้พบชายชราในร้านกาแฟเก่า ชายคนนั้นแนะนำตัวว่าชาญ ฉันเป็นเพื่อนสนิทของพ่อแก และฉันรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังตายของเขา เงามืดในอดีต ชาญเล่าว่าในอดีตกวินถูกพ่อของซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่บีบบังคับให้แต่งงานกับพิมพ์เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่กวินปฏิเสธ เพราะเขารักมะลิ พ่อของพิมพ์จึงสร้างลูกน้องจัดฉากอุบัติเหตุรถคว่ำเพื่อกำจัดกวินและปกปิดเรื่องนี้มาตลอด และตอนนี้พิมพ์กำลังเดินตามรอยพ่อเธอ คิดกำหมัดแน่นด้วยความโกรธแค้น ตอนที่ สี่สิบสาม เกมจิตวิทยากลับด้าน คิดเริ่มวางแผนเอาคืนพิมพ์อย่างเงียบ เขาใช้ข้อมูลที่ชาญให้มาเปิดโปงความลับเรื่องการฆาตกรรมของพ่อพิมพ์ผ่านสื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดีย ถ้าความจริงมันทำให้คุณเจ็บปวด ก็ให้มันเจ็บเหมือนที่แม่ผมเคยเจ็บ คิดพูดด้วยรอยยิ้มเยือกเย็น ตอนที่สี่สิบหกพิมพ์ที่เริ่มเสียสติ เมื่อพิมพ์ถูกสังคมโจมตีและครอบครัวหันหลังให้ เธอเริ่มเสียสติและหลอนว่าเห็นกวินในทุกคืน เธอไม่กล้าแม้จะอยู่คนเดียวในบ้าน แก แก กลับมาหลอกฉันใช่ไหมกวิน ตอนที่สี่สิบห้าความลับที่มะลิไม่เคยรู้ ชาญเปิดเผยความจริงกับมะลิว่าในวันที่กวินถูกฆ่าเขาพยายามหนีไปหามะลิ แต่ลูกน้องของพ่อพิมพ์ขวางไว้และทำให้เขาต้องตายมะลิร้องไห้อย่างเจ็บปวด ฉันเสียเขาไป เพราะความโลภและความแค้นของคนอื่น ตอนที่สี่สิบหกคิดกับเงามืดในในใจ แม้กริตจะเปิดโปงความจริงได้สำเร็จ แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความแค้น เขาเริ่มหมกมุ่นกับการแก้แค้นพิมพ์ และหาทางให้เธอชดใช้ในสิ่งที่ทำกับพ่อเขา ตอนที่สี่สิบเจ็ด นัท ที่พยายามฉุดจากความมืด นัทเตือนกริตว่าถ้าลูกยังเดินบนเส้นทางนี้ ลูกจะไม่ต่างอะไรจากพวกเขา แต่กิดกลับตอบอย่างเย็นชา ผมไม่มีทางปล่อยให้ให้พวกเขาหนีไปได้ ตอนที่ สี่สิบแปด พิมพ์ที่ถูกขังในอดีต พิมพ์ที่สแตกเริ่มเห็นภาพหลอนของกวินทุกคืน จนสุดท้ายเธอพาตัวเองไปขังในห้องเก่า ที่กวินเคยถูกทำร้ายและสิ้นใจ เธอได้ยินเสียงกวินกระซิบในหู ฉันไม่เคยให้อภัยเธอ และฉันจะอยู่กับเธอตลอดไป ตอนที่ สี่สิบเก้า การตายที่ปริศนาอีกครั้ง รุ่งเช้า พิมพ์ถูกพบเป็นศพในห้องนั้น พร้อมจดหมายที่เขียนไว้ว่า ฉันขอโทษ แต่ฉันทนอยู่กับความจริงนี้ไม่ได้อีกแล้ว แต่กิดรู้ดี เธอไม่ได้ฆ่าตัวตาย มันคือคำสาปจากพ่อฉันต่างหาก ตอนที่ ห้าสิบ จุดจบ ริงอัพหรือจุดเริ่มต้นใหม่ แม้พิมพ์จะตายไป แต่เงามืดของความแค้นยังคงอยู่ กิดเริ่มฝันเห็นกวินในชุดสีดำ ยืนอยู่ปลายเตียง พร้อมคำพูดที่เยือกเย็น ลูกทำได้ดี แต่เกมนี้ยังไม่จบ เรื่องราวกำลังจะก้าวเข้าสู่ซีซั่นใหม่ ที่กิดต้องเผชิญ